การเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป เทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัว disrupt วงการการศึกษามากขึ้นเรื่อยๆ ความเท่าเทียมในการศึกษาเนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ การเรียนจบนะครับเป็นแค่ก้าวแรก Action Learning นะครับจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นครับว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยจะมาใช้กับอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ ธัชกร ฉันทานนท์ครับ แบงค์ครับ จากสถาบันผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์ครับ วันนี้แบงค์ก็จะมาขอเล่าเรื่องของการศึกษานะครับ การที่สังคมของเรานะครับจะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ การศึกษาเนี่ยสำคัญมากครับ เพราะว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในสังคมนะครับก็คือมนุษย์ครับ และสิ่งที่ทำให้มนุษย์ดียิ่งขึ้นนะครับ เก่งมากขึ้นนะครับ ก็คือการศึกษาครับ ในปัจจุบันการเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป การเรียนรู้แค่ทฤษฎีเพียงอย่างเดียว ไม่ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าใจความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมในปัจจุบันได้ครับ ซึ่งการลงมือทำเป็นสิ่งสำคัญมากครับ อย่างทุกวันนี้เราจะเห็นนะครับว่าธุรกิจในเชิงสตาร์ทอัพเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากนะครับ เพราะโครงสร้างที่เล็กนะครับ แล้วก็ lean เนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ มีความคิดอะไรลงมือทำได้ทันทีนะครับ เพราะบางครั้งถ้าเรามัวแต่คิดไม่ลงมือทำนะครับ สิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นครับ เช่นเดียวกันครับ ในอนาคตนะครับเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นตัว disrupt วงการการศึกษามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความเท่าเทียมในการศึกษาเนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้นะครับ เป็นการ culture นะครับของการเรียนรู้อย่างไม่สิ้นสุดนะครับผม เราอย่าคิดว่าการที่เราเรียนจบแล้วนะครับ จบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับ คือจุดสิ้นสุดของการเรียนรู้นะครับ ไม่ใช่เลยครับการเรียนจบนะครับเป็นแค่ก้าวแรกนะครับ การทำงานเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้จากหน้างานครับ เรียนรู้จากการลงมือทำจริง ซึ่งในสถาบันผู้นำของเรานะครับ ก็มีการเรียนรู้ที่เรียกว่า action learning นะครับ หรือว่าการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัตินะครับ ก็คือน้องๆเฒ่าแก่ที่เข้ามาในโครงการนะครับ จะมีโอกาสได้ลงมือทำจริงนะครับ ในธุรกิจจริง ได้เรียนรู้นะครับ โดยที่มีคนคอยชี้แนะไม่ชี้นำนะครับ ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ ได้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับ ได้ลองคิดในสิ่งที่ตัวเองอยากคิดนะครับ ได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ให้กับธุรกิจของเรา ทุกวันนี้นะครับเฒ่าแก่สถาบันผู้นำของเรานะครับ ก็ได้ผ่านมาหลักพันคนนะครับ ก็ได้ออกไปสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมมากมายนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปว่า Action Learning นะครับ จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นครับว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยจะมาใช้กับอะไรได้บ้าง และถ้าอยากจะฝากสามคำให้กับทุกคนนะครับ ก็คงจะเป็นลงมือทำครับ เพราะว่าเรียนรู้อย่างเดียวไม่พอ เราต้องออกไปข้างนอกแล้วลงมือทำเพื่อที่จะรู้ว่าเรารู้จริงหรือไม่ครับผม ขอบคุณครับ